กันจังเลยนะ อีกแล้วนะ ฮาโลวีนเห็นไหม ประเทศไรที่คนตายเป็นร้อย เห็นไหม ไปเบียดเสียดกัน โอ้ ฮาโลวีนนั้น เราไอ้ไรไม่หนุกไรเลยฮาโลวีน กูหนุกแหลกนู่นแหละ แหลกวาเลนไทน์ดูแลเสียสาว กูเสียสาวแหลกวาเลนไทน์ เฮ้ยนะ แลเมืองนอก แต่ว่าเมืองไทยมาหนุกเลย เมืองไทย ฮาโลวีนเมืองไทยก็มีแต่ผียำหัว ผีจับหัว ผีลูบหัว ผีเปลี่ยนหัว แล้วก็ผีหิ้วหัว <laughs> เดี๋ยวว่าของกู ผีหมิ่นหัว เอาล้างมั่งแหละผีหมิ่นหัวนั้น ไอ้ไอ้เข้ม ถ้าหมิ่นพอดีพอดีก็มึงล้างกับสบู่ก็ได้ ถ้าหมิ่นจานล้างกับแฟบ ถ้าหมิ่นแรงก็ล้างกับใบเตย เฮ้ย ตายเดียวเล่นเที่ยวว่า ได้กันไหม มันก็หอมของกูทุกคืน มันว่านี่เจ้าไข่ นี่เจ้าไข่ น่าทะนุถนอม มันลูบของกูทุกคืน แค่อยู่ไรหรอก คนแค่เขาแค่มันว่าของกูมิน พันนั่นแหละ ไอ้แกว ผู้ชายอัน ว่ามันพันนั่นแหละ ไอ้แกว อันเด็กได้กันไม่เมย เขาไม่ปรับมันเนี่ย พอเราทำตานั่งเครียดนั่งเศร้าแล้ว ผัวพานั่งซ้อนท้ายรถ พาไปนู่นพาไปนี่ อย่าให้เราเครียด เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวอวดเพื่อน นี่เมียกูสวยไหม นี่คนนี้เมียกูนะ นี่เมียกูสวยไหม นั่นอยู่แบบนั้นแหละ เด็กไม่เมยอัน หลายปีไปแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิม คนชายอัน ไอ้แกว ทุกท่านมันไปไหน มันไปแต่สวน มันไม่ชวนเราไป มันหยุดรถ มันไม่สตาร์ทดีๆ รถมันยุ่นไปนู่น ไป 2 โลนึงมันต้องไปสตาร์ทนั่น มันไม่ให้เราได้ยิน ถึงมันไปกับเพื่อน มันติดเพื่อน มันไม่เข้าแค่นี้กับเรา ไม่สนใจกับเมีย สนใจแต่เพื่อน เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาที่รถนึง ไปดังปลิ้ว ไปหยิบเหมือนสัตว์โลกส้มเน่าไปนู่น